Cái trà hả? Mán gì bó? Một cái này mán gì nó? Ngặt tôi nhảy đấy hả? Ồ, một cái này tràn long phân ngắt bây giờ super big nữa đây này bưng quá bưng nạ bưng nọt mình có này ồ super khuất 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 mỏ đường nó khăn khăn ไปจะได้มนันอยู่ดิเห็นหนวดในนองขึ้นนี่เนาะโว้ขากแล้ว <c oughs> โอ้ยทานลอง <c oughs> อาอง <c oughs> กาศตอนเสาร์เนาะเป็นด้งัดอยู่ทานลองเมื่ขึ้นนี้ประกฏเดืองปงปอร์บิก๊ก ý đang của chúng ta biết là cuộc sống còn mọi người đi chơi đi chơi ngài chơi đi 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 đi chơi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  เออใส่กระสังเลยตีโอ้ยมันแถโนอมาหนีเนาใส่ยกเบ่งเออใส่อ้เอาอ้ออกทีดอันนี้อ้า้ตายชิดายสุดตายาเลยนะสีโตยังเลือปลาสงโตด้วยโอ้ย ปลาปลาลุดหันสิออกเลยเดี๋ยวหัวโปรโลปรลอยู่มันสออกอีกแล้วโอ้ยเนาะเอาอีกแล้วอาอีลปล่อยอีกแล้เนาะมือนเนาะปล่อย้งานฮู้งานไหมากับปล่อยอีกฮัโอ้ยเนาะเนาะเนาะโอ้ยปล่อยสองปล่อยสองตัวเนาะ สอปล่อยสองยังสองนี่ผลงานนี่ใช่ใช่ใช่เฮ้ยผลงานเจ้าสมพรใช่โยกมันด้วยโอ้เวทเพียกนี่สมพรกับมันอยู่เลยนได้พี่อนได้บ้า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 คือตัวมีหนวดข้องน่องเกาเด้อยังเอาไปไใยขู่เรียบร้อยมันเซ็ตเลยมันี โคตรหรอใส่ใ่บังนูอดอดออดเนาะดูดเนาะโอ้บุกดุดแล้วเนาะตัวมันออกเลยตีตัวมันออกมันมาถือไม่ปะไอหน่องพวกต่เสร็มอม์เนาะตายแหละ น้ำคุณนี่ท่ข้าโอ้ต้อใส่รเดยกอาจะซอไปแเอาเนมาเนอะพยายามองเนอะเเม็บเียกต้ใสอู้ปกตพี่น้องปกตรเลนอยู่แลนอยู่ผู่เดียวผู้เดียวตักบหูใสล้อู้เม็ดเียกเ้ใส่อู้ตักบูถืโอ้โอ้อดอดอดเลเห็นแล้วมาในแล้วมาดนพี่น้องดี biết phiếu đi, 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 đi. điều tù đi học nó hai ui hai manam sai biết biết lao a lê đương như bó hả à? nhang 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 ได้ได้อยู่ป่านนั้งป่านางเด้มป im ่านางป่านางป่านางน้อยได้แล้วขอนกันอยู่ในหัวนี่เยยซุปเปอร์บิ๊กเลยประหลาดที่สั่งโอ้โหเป็นไปได้ยังไงนี่เป็นไปได้ยังไงเอามัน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 เนี่มันเนี่ ใส่ใส่ทีว่าฮะนะกินสองขอเลยโอ้โอเคโอเคไอเหลืองไอ้เหลืองอู้กระต้องมากระต้องนะมันจะดุเลยนี่ขนางเนอะขนางเนอะดุเลยเนอดุหรือเปล่าโอ้ขุ้นเนื้อขึ้เนื้อเออเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อโอ้สองอ้ายสองอ้ายสอ้ายเลยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เอาดูเลยเบิ้งเด้อเบิ้งเด้ออะไรอ่ะสองโตเลยเห็นนาแล้วเห็นนาแล้วมันนึกรึนึกอยู่นะว่าเลยนะ มานมานมานเ็ดเพียกเนาะทำงานอยู่